ควันหลงการเลือกตั้งการเมืองก็ยังคงร้อนแรงติดตามในหน้าข่าว ข่าวบันเทิงของเราก็เช่นกันนะฮะ จะบอกว่าเป็นประเด็นพูดถึงแบบว่าหลายคนก็พูดถึงเลยนะ
อืม
ต้าห์อู๋พิทยาครับ มีการโพสต์ในแอปพลิเคชัน X นะ คือคงจะอัดอั้นแหละ ถ้อยคำที่ออกมาใช้เนี่ยก็คงจะสื่อถึงการเลือกตั้งนะฮะ คือเขามีการระบุข้อความบอกว่า โกงกันแบบนี้เลยอ๋อพี่
เออใครใช้ภาษีใช้ประโยชน์ส่วนตัวขอให้มันหายนะล่าสุดเจ้าตัวพร้อมกับคู่จิ้นนะครับน้องออฟโรดนะก็ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่โพสต์แบบนี้นะครับความรู้สึกในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะมีเสียงสัมภาษณ์พร้อมกันเลยครับฟังครับเชิญครับ
ผมเลยรู้สึกว่าเอออยากให้มันไปใช้อย่างถูกต้องเนาะในเมื่อเราหาเงินมาแล้ว ก็อยากให้มันเกิดประโยชน์กับทุก ๆ คนในประเทศมันเหมือนเอาเงินแผ่นดินไปใช้ เพราะฉะนั้นผมก็แค่รู้สึกว่าเออมันการทำแบบนี้มันเหมือนกันทำชั่วเหมือนกันเนาะผมก็รู้ผมก็เลยอยากจะพูดออกไปเพราะมันคือน้ำพักน้ำแรงเราคำพูดที่เราพูดไปอ่ะมันไม่รุนแรงเท่ากับการกระทำที่มันโกงกินนะครับทุกคนผมว่าทุกคนยอมเหรอครับเงินในกระเป๋าที่ทุกคนเจียดไปแต่ละวันเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ ผมว่ามันมันไม่แฟร์อยู่แล้วถามว่ากระทบไหมหรอผมไม่ได้ไปมองตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกว่าเราพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนาะผมว่ามีสิทธิ์พูดได้นะ
จริงๆภาษีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นช่วงช่วงนี้อยู่แล้วที่ที่ทุกคนก็จ่ายกัน ถ้านำมันได้เอาไปใช้อย่างถูกต้องจริง ๆ แล้วแบบไปถึงทุกคนจริง ๆ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ประโยชน์ร่วมกันผมยินดีจ่ายอยู่แล้วผมแค่อยากให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับความคาดหวังจริง
โอ้ my god ยี่ ยี่
ๆ ก็คือ มันแค่อย่าโกงกันก็พอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละครับเหมือนที่น้องต้าห์อู๋และออฟโรดบอกเลยนะครับประชาชนทุกคนหาเงินมาจ่ายภาษีก็อยากให้นำไปใช้ในทางที่ถูกนะครับทำให้สังคมดีขึ้นประเทศชาติดีขึ้นไม่ใช่ไปโกงกันเนาะพี่อาร์มเนาะ
อืมนะฮะก็เป็นความอัดอั้นตันใจ
อืม
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็สะท้อนเสียงของพี่น้องประชาชน แล้วก็แฟนคลับเขาเหมือนกันนะฮะอ่ะเราก็อยากให้เงินที่เราจ่ายภาษีไปเนี่ยมาออกมาเป็นสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย
ใช่
แล้วก็ดูกันต่อไป
ถูกต้องครับอืม
นะครับ